โอเคค่ะ บันทึกอยู่ไหมอะแป๊บนึงนะลูก อ่ะโอเคค่ะ ก็ เรื่องที่ครูจะสอนวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องโครงสร้างข้อมูล อันนี้ก็คือชื่อครูนะคะเอ่อ ครู Achiraya Seangphituk นะคะ ชื่อวิชาของเราก็คือโครงสร้างข้อมูลและอัลกอริทึม แต่วันนี้ครูขอขึ้นเรื่องโครงสร้างข้อมูลก่อนนะคะอ่ะ โครงสร้างข้อมูลคืออะไร โครงสร้างข้อมูลคืออะไร คนให้คำจำกัดความของโครงสร้างข้อมูลค่อนข้างที่จะหลายหลายท่านนะคะ ซึ่งครูก็ได้สรุปมาแค่ สอง สาม สอง สาม ความหมาย ซึ่งก็ความหมายในลักษณะคล้ายๆกันนะลูก เอ่อ อันแรกเลย อันแรกเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือ อ่ะ อันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือความหมายว่าการรวบรวมข้อมูลเป็นกลุ่มอย่างมีรูปแบบ เพื่อให้การนำข้อมูลกลับมาใช้หรือประมวลผลอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยขั้นตอนวิธีที่หลากหลาย และนำเสนอได้อย่างถูกต้องรวดเร็วตามลักษณะงานที่ดีนะคะ ก็คือโครงสร้างข้อมูลเขาบอกว่ามันจะเป็นการรวมกลุ่มที่แบบมีขั้นมีตอน มีวิธีการที่สามารถประมวลผลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และ ข้อที่สอง ความหมายอันที่สองก็คือการนำกลุ่มของข้อมูลขนาดใหญ่มาจัดรูปแบบเพื่อให้เครื่องประมวลผลและแสดงผลอย่างมีขั้นตอน โดยเริ่มจากการรวบรวมเพิ่มลบหรือเข้าถึงข้อมูลแต่ละรายการ ถ้าหนูดู สองความหมายนี้นะคะ สิ่งที่คล้ายๆกันเลยนั่นก็คือการรวมกลุ่มข้อมูลอย่างมีขั้นมีตอนนะคะ เห็นไหมลูก มีการรวบรวบรวมข้อมูล เห็นไหม มีการรวบรวมข้อมูล มีการนำเข้าข้อมูลที่อย่างมีประสิทธิภาพ มีขั้นตอน แล้วก็นำมาแสดงผล เข้าใจนะคะ ต่อไปข้อโครงสร้างข้อมูลอันที่สุดท้ายเลยก็คือ การทำงานของข้อมูลชนิดพื้นฐานและข้อมูลที่ซับซ้อนประกอบด้วยกัน ก็คือเอาข้อมูลที่เป็นพื้นฐานและข้อมูลที่เป็นซับซ้อนมารวมกัน และนำเข้าข้อมูลอย่างมีขั้นมีตอนเหมือนกัน ไม่งั้นเราก็จะได้ไม่ได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะคะ อันนี้คือความหมายของโครงสร้างข้อมูล ถ้าหนูจำ keyword ง่ายๆเลยนะลูก keyword ง่ายๆเลยก็คือการรวมกลุ่ม การรวมข้อมูลเห็นไหมคะ การรวมข้อมูล การขั้นตอนประมวลผลอย่างมีประสิทธิภาพนี่เห็นไหมคะอันนี้ก็การรวมกลุ่มของข้อมูลขนาดใหญ่เห็นไหมคะแสดงผลอย่างมีขั้นตอนเนี่ยลักษณะมันก็จะเขาเรียกว่าความหมายมันก็จะคล้ายๆกันคือหนูจำเขาเรียกว่าอะไรนะลูกหนูจำคำเหล่านี้ให้ได้มันก็จะ มันก็จะเป็น keyword เดียวกัน นะคะอันนี้คือความหมายความหมายของโครงสร้างข้อมูลนะ อ่าแล้วโครงสร้างข้อมูลในคอมพิวเตอร์ที่เราจะต้องรู้มีแบบไหนบ้างมีกี่ชนิดอ่าเขาบอกว่าโครงสร้างข้อมูลเราสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆถ้าหนูดูตามรูปนะลูกเราเห็นโครงสร้างข้อมูลสองชนิดใหญ่ๆเห็นไหมคะสองชนิดใหญ่ๆเลยดูจากตรงไหนล่ะครูตรงนี้ไงลูกนี่คือโครงสร้างข้อมูลที่แบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆนอกจากแบ่งเป็นสองชนิดใหญ่ๆแล้วในสองชนิดใหญ่ๆนี้ยังมีการแตกย่อยมาอีกเห็นไหมลูกในโครงสร้างข้อมูลทางกายภาพก็จะมี ก็จะมี ข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลโครงสร้าง ข้อมูลโครงสร้างอันนี้คือฝั่งของโครงสร้าง ข้อมูลทางกายภาพพอมาพูดถึงโครงสร้างข้อมูลตรรกะก็จะมีแบ่งเป็น ย่อยๆอีกสองอีกเห็นไหมคะแล้วพอในพอเราแบ่งย่อยๆอีกมันก็จะมีย่อยๆๆมาอีกแต่หนูไม่ต้องซีเรียสนะลูกครูจะสอนโครงสร้างข้อมูลแต่ละฝั่งให้หนูเข้าใจแต่เราจะเรียนทั้งหมดนี้เลยนะคะเริ่มต้นวันนี้เราจะเรียนฝั่งโครงสร้าง เราจะเรียนฝั่งนี้ก่อนนะลูกเราจะเรียนฝั่งโครงสร้างข้อมูลทางกายภาพฝั่งนี้ก่อนนะคะ โอเคนะ ไม่ต้องซีเรียสเราเรียนฝั่งนี้เราโหอาจารย์เรียนเยอะจังใช่ค่ะเราจะต้องรู้จักโครงสร้างข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ นะคะ อ่ะเริ่มต้น ที่วันนี้เราจะเรียนเราจะเรียนโครงสร้างข้อมูลทางกายภาพอ่าอย่างที่ครูบอกว่าในโครงสร้างข้อมูลทางกายภาพมันก็จะมีมันก็จะมีสองข้อมูลที่แตกต่างออกมาที่แตกย่อยออกมาอีกนั่นคือข้อมูลอะไรกับข้อมูลอะไรคะตอบครูหนึ่งคนเร็ว ดูจากผังเนี้ยครูถามว่าโครงสร้างข้อมูลทางกายภาพแบ่งข้อมูลออกเป็นกี่อย่างคะ
สองอย่างค่ะใหญ่
อ่าคือข้อมูลอะไรกับข้อมูลอะไรคะลูก
ๆทางกายภาพแล้วก็ทางตรรกะค่ะ
ฮะ ไม่นะคะครูถามว่าข้อโครงสร้างข้อมูลทางกายภาพแบ่งแบ่งย่อยออกมาเป็นกี่ข้อมูลคะลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
สองค่ะ
สอง
อ่าคืออะไรกับอะไรคะ
เบื้องต้นกับโครงสร้างอะค่ะ
ใช่ข้อมูลเครื่องเบื้องต้นกับข้อมูลโครงสร้างนะคะวันนี้ครูจะสอนข้อมูลเบื้องต้นในอันนี้ค่ะมันจะมีจำนวนเต็มจำนวนจริงจำนวนอักขระแต่มันก็จะมีจำนวนบูบูลีนซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายอันนี้ไม่ไม่ไม่ครบอ่าอย่างที่ชมพู่ตอบตะกี้นะคะโครงสร้างข้อมูลทางกายภาพก็แบ่งออกมาเป็นสองชนิดอีกอย่าอย่าหลงประเด็นนะลูกวันนี้ ตอนนี้เราจะเรียนข้อมูลทางฝั่งนี้ก่อน ทางฝั่งนี้ก่อนนะคะแล้วก็วันนี้เราจะเรียนแค่ข้อมูลเบื้องต้นแค่นี้นะคะอ่าข้อมูลทางกายภาพแบ่งเป็นสองชนิดหนึ่งชนิดข้อมูลเบื้องต้นเห็นไหมคะเราเรียนชนิดข้อมูลเบื้องต้นก่อนเรายังไม่เรียนข้อมูลโครงสร้างนะคะชนิดข้อมูลเบื้องต้นก็จะประกอบอยู่ด้วยกันอยู่สี่ชนิดดังนี้นะคะอันนี้ง่ายๆเลยลูกอันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเริ่มต้นที่ข้อมูลจำนวนเต็มนะคะข้อมูลจำนวนเต็มข้อมูลจำนวนเต็มเป็นข้อมูลแบบไหนอะครูหนูจำไว้นะลูกถ้าเรียนคอมพิวเตอร์แล้วหลักการส่วนใหญ่ที่เขาพูดกันเขาจะพูดว่า in integer ถ้าครูถามว่าข้อมูลแบบ integer คือข้อมูลอะไรนักเรียนต้องรู้ทันทีเลยนะคะว่ามันคือเลขจำนวนเต็มเข้าใจคำว่าเลขจำนวนเต็มไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เออเลขจำนวนเต็มมีตั้งแต่จำนวนเต็มศูนย์จำนวนเต็มบวกแล้วก็จำนวนเต็มลบเช่นถ้าหนูดูจากตัวอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะจำนวนเต็มเลขจำนวนเต็มหรือ integer นี่นะคะจำไว้นะลูกบางคนงงอาจารย์ในตะเกียในข้อสอบมีคำว่า integer integer หนูไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร integer คือจำนวนเต็มนะคะค่าข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็มค่าข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็มได้แก่ค่าตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมเช่นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกและก็จำนวนเต็มศูนย์อันนี้เราจะเรียกว่าข้อมูลแบบจำนวนเต็มหรือ integer โอเคทันนะคะต่อไปค่าข้อมูลแบบที่สองนั่นก็คือค่าข้อมูลแบบค่าข้อมูลแบบจำนวนจริงค่าข้อมูลแบบจำนวนจริงหรือทศนิยมถ้าพูดใน ภาษาเขียนโปรแกรมเขาจะเรียกจำนวนเหล่านี้ว่า ข้อมูลที่เป็น float float ก็คือแปลมาเป็นภาษาไทยก็คือทศนิยมนั่นแหละลูก ข้อมูลแบบนี้ข้อมูลข้อนี้ก็คือค่าตัวเลขที่มีจุดทศนิยมอะไรที่เป็นจุดทศนิยมไม่ว่า จะเป็นจำนวนเต็มลบหรือไอ้ไม่ใช่จำนวนเต็มทศนิยมที่เป็นลบหรือทศนิยมที่ไม่เป็นลบเช่น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สองจุดห้าศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หรือลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะคะถ้าลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็เป็น ค่าข้อมูลที่เป็นจำนวนจริงทศนิยมหรือว่า float นั่นเอง โอเคนะคะ อันนี้คือสอง สองชนิดเลยนะลูกและชนิดที่สามค่าข้อมูลที่เป็นอักขระ หรือที่เราเรียกว่าตัวอักษรแต่ในคอมพิวเตอร์จะเรียกข้อมูลนี้ว่า character นอกจาก character ก็จะมีคำว่า string ถ้าเป็นแบบว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูล string ในภาษาคอมพิวเตอร์ค่าข้อมูลเหล่านี้ก็คือค่าตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ต่างๆเช่น A B C M O S sharp เอ่อ dollar S อะไรก็ว่าไปนะลูกแล้วก็ and ค่าข้อมูลเหล่านี้คือค่าข้อมูลที่เรียกว่า อักขระหรือ character โอเคนะคะนี่คือสามชนิดแล้วนะลูกและชนิดที่สี่ก็คือค่าข้อมูลตรรกะหรือบูลีนค่าข้อมูลตรรกะ ก็คือจริงหรือเท็จ เช่นสมมุติค่าตัวเลขหนึ่งแสดงค่าเป็นจริงก็คือ true หรือค่าตัวเลขศูนย์แสดงว่าเป็นเท็จนั่นก็คือ false อันนี้ก็คือจริงเท็จง่ายๆเลยค่ะนั่นก็คือค่าข้อมูลตรรกะหรือบูลีนหรือบูลก็ได้นะคะมันมีอยู่สี่ชนิด นี่คือค่าข้อมูลชนิดพื้นฐานข้อมูลชนิดพื้นฐานที่พวกหนูทุกคนจะต้องรู้ วันนี้ครูสอนแค่นี้เองลูก ง่ายๆจำได้ไหมคะแต่มันคือสิ่งที่พวกหนูจะต้องจำทั้งหมดเช่นครูถามมาว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า คือข้อมูล แบบไหนคะคือชนิดข้อมูลแบบไหนคะลูก หนึ่งจุดศูนย์ห้า คือข้อมูลชนิดไหนคะ ตอบครูหน่อย เอ่อ นันนันนภัสลูก นันนภัสอยู่
คะ
ครูถามว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า คือชนิดข้อมูลแบบไหนคะ เป็นข้อมูลชนิดไหนคะ หนึ่งจุดศูนย์ห้า
เลขทศนิยมเหรออาจารย์
เออ ก็เลขทศนิยมไง ถูกไหมคะ
ครับ
ทำไมถึงตอบไม่ได้ ง่ายมาก ต่อไป ขอใครดี สสิกาค่ะ อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
อ่า อ๋อ สมมุตินะ Achiraya Seangphituk เป็นข้อมูลแบบไหนคะ
ข้อมูลอักขระใช่ไหมคะ
อ่า ข้อมูลอักขระหรือ character นะลูก เวลาพูดพูดทั้งไทยทั้งอังกฤษหนูจะได้จำได้นะคะ ต่อไปค่ะ สุภามาศค่ะ
โอ้โห อืม
ฉันสอบได้คะแนน สี่สิบแปด คะแนน สี่สิบแปดคะแนนคือข้อมูลอะไรคะ
โห เนี่ยนะอาจารย์ ข้อมูลตรรกะป่ะอาจารย์
สี่สิบแปด คะแนน สี่สิบแปด คะแนนคือข้อมูลแบบไหนคะ
อันไหนวะ จำนวนเต็มป่ะอาจารย์
อ่า จำนวนเต็มภาษาอังกฤษเรียกว่า
อินเทเกอร์
integer ค่ะ integer
ทีเจอร์เจอ
integer ต่อไป ศิวพรค่ะ อยู่ไหมลูกศิวพร
อยู่ค่ะ
อ่า ค่าข้อมูลที่เป็นจริงหรือเท็จ คือข้อมูลอะไรคะ
ข้อมูลตรรกะค่ะ
ค่ะ ข้อมูลตรรกะค่ะ คือวันนี้ครูสอนหนูแค่นี้เองลูก แต่สิ่งที่หนูจะต้อง ทำเลยก็คือหนูจะต้องจำข้อมูลทั้งสี่ชนิดนี้ให้ได้ นะคะ มันเป็นชนิดข้อมูลเบื้องต้นมีอยู่สี่ชนิด นั่นก็คือข้อมูลจำนวนเต็ม นะ ข้อมูลจำนวนเต็ม หรือ integer ข้อมูลจำนวนจริงหรือทศนิยม ข้อมูลอักขระหรือ character และข้อมูลตรรกะหรือบูลินนะคะ นักเรียนต้องจำสี่ สี่อันนี้ได้ตะกี้ที่ออกข้อสอบมันก็จะเป็นข้อมูลพวกนี้ถูกไหมคะ คุ้นไหมลูก
คุ้นค่ะออกออกทุกข้อเลย
ใช่ ออกทุกข้อเลย หนูต้องจำแล้วก็ทำความเข้าใจให้ได้นะคะ เพราะว่าพอออกข้อสอบ เขาเรียกว่าข้อสอบหลังแบบทดสอบก็จะออกข้อสอบประมาณนี้แหละค่ะลูกนะสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ นักเรียนครูสอนแค่นี้แหละ แต่นักเรียนจะต้องจำให้ได้ที่ครูสอนวันนี้ให้หมด ให้กลับไปทบทวนนะคะ กลับไปทบทวน เดี๋ยวครูจะโยนไฟล์นี้เข้าไปใน Classroom และนักเรียนจะได้อ่านแล้วก็ทบทวนนะคะ แล้ววันนี้สำหรับคนที่เข้าเรียนไม่ทัน ครูก็ได้บันทึกเอาไว้ แล้วจะได้ เพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนก็สามารถเข้าเรียนได้นะคะ ฝากแจ้งเพื่อนให้ครูด้วยนะลูก
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะ หยุดบันทึกไว้ก่อน